สวัสดีค่ะทุกคน เบิ่ง เขยหล่าลาวสิเฮ็ดโต๊ะเด้อจ้าเด้อ นี่ อันนี้คือชิ้นไม้นะคะ ที่เขาจะทำโต๊ะเนาะ อันนี้เสร็จไปแล้วโต๊ะหนึ่ง กำลังเฮ็ดอยู่อีก อันนี้คือฝีมือลาวเฮ็ดเองเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน น่าจะกำลังไสไม้หรือเลื่อยไม้อยู่นะคะทุกคน โอ้โห ม่วงเป็นดอกพุ้นอะ ตอนนี้น่าจะเที่ยงนะคะ ดอกมะม่วง อันนี้คือข้างหน้าโต๊ะด้วยจ้ะ ช่างไม้จ้า อันนี้ทำอะไร แล้วก็สิเจียให้มันมนๆ แล้วก็ทาสแลกไปนำเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งตอนที่มันสำเร็จเด้อทุกคนเด้อ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะต้องทำไม้ให้มัน อันนี้ทำอะไรก่อนคุณ
ทำขามัน
ขามัน
ครับ
ทำไมขามันเป็นน้อยๆ อ่ะ
<laughs>
ขาเอี่ยง อ๋อขานั่นน่ะ
ขาโต๊ะ ขาโต๊ะไง เราเครื่องมือไม่พอ แล้วก็มีแค่นี้
เออ มันก็สวยแล้วแหละ
เราทำใช้งาน
ทำพอได้นั่ง แล้วก็สิเจียไปจั่งซี้แหละ ให้มันมน ให้มันบ่มีสงมีเสี้ยน ฮ้อนๆ เด้พี่น้อง เที่ยงมาฮ้อน แต่ว่ายามมื้อเช้านี่แบบว่าหนาวเย็นเลยแหละ พอเที่ยงมาร้อนเลย อันนี้แกก็จะเจียไม้ไปเรื่อยๆ นะคะ ยายไปโฮมบุญทันได้มาเด้อทุกคน ทำให้มันแบบว่าบ่มี ให้มันเรียบอะจ้ะทุกคน เราจะได้ใช้งาน บ่มีเสี้ยน บ่มีหยังตำเวลานั่งเวลาจับ แล้วก็ใส่ไปจั่งซี้ของเราล่ะ แป้นโต๊ะแป้นเตอะแล้ว เวลาว่างวันหยุดก็จะทำเนาะทุกคนเนาะจันทร์กับศุกร์แล้วก็เข้าในเมืองทำงาน อันนี้เราก็สินั่งเฮ็ดของเราเองอยู่จั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้เราก็ถามมาเบิ่งผลงานว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็สิใสไป ดอกบักม่วง ดอกมะม่วงบ้านเราเอง โอ้ พวงนี้สวยมาก เป็นหน่วยแล้วก็มี เลื่อยให้มันเรียบนะคะทุกคน อันนี้เป็นไม้จามจุรีเด้อจ้า ไม้สำสา ม้วนบักงามเลยแล้ว เรียบแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ โอ้ สวยมากเลย เป็นไม้อะไรไม่รู้เนาะ ไม้อิหยัง
<laughs> ไม้ยางครับ
คืองามแท้
<laughs> โอ้ มันบ่ดี มันบ่พอใช้ได้อยู่แต่ก็บ่ดีปานใด
อันนี้เป็นขาบ่ ดูขามันทีนี้
ทำโต๊ะตัวนี้
ทำไมมีสองขา
เฮ็ดสองขาพอ
บ่ มันบ่เดี่ยงติ
บ่เดียว
ขาตรงกลางน่ะเหรอ
เฮ็ดตรงกลางเพราะว่าไม้บ่มีหาแบบนั้นบ่มี แบบเสาจั่งซี้บ่มีแล้วเลยเปลี่ยนแบบใหม่
มันย่างอยู่บ่ล่ะ
อยู่
<laughs>
บ่อยู่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
จักแล้ว
เฮ็ดให้มันอยู่นั่นตั่ว
อันนี้คือขาตั้งมัน
เฮ็ดแต่งสวยงามเบิดอีกเด้อบัดนี้ไงเด้อ แต่งให้มันสวยงาม
แต่เบิ่งความสำเร็จ ตัดแต่งให้มันสวยงามก่อน ก็หาแนวปิดดัง
ไปเอาในรถมาได้ไป
โอ้ เขาท่าอยู่ยางไปเอา ไปโลด แทนที่จะทำตั้งแต่ตอนแรกเนาะ อันนี้แกก็จะใส่สายไม้ให้มันเป็นแบบว่าเรียบๆนะคะทุกคน ขัด งามแล้ว มนเลยบัดนี้ อันนี้สิเป็นไม้ เขาเรียกจ้อนจามจุรีไม้สำสาบ้านเฮา ถ้าเบิ่งตอนมันเสร็จเด้อทุกคนบัดนี้สิสวยงามขนาดไหน แกใช้เวลาไม่นานพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ เนาะ เฮ็ดไว้พอได้นั่ง อยู่เฮียน พูดกับฝีมือเรา แดงๆ นี่ก็ฝีมือเขยหล่าทำแป๊บเดียวไม้เศษๆทาสีเข้าก็สวยงามแล้วแหละ พูดลูกน้อง นอน
เครื่องมือมีหินเจียอันเดียว กับค้อน
มีค้อนกับหินเจียอันเดียวที่เฮ็ดโต๊ะ นี่อันนี้กับอะแดปเอา อันนี้ก็อะแดปเอา นี่เลย เฮ้ย ลูกน้องคือนอนดีแท้วะ ตูบยายไปไหน ตัว ยายไปไหนยายอ่ะ มักทันก็หลายหลายพี่น้อง พุทรา เยอะมาก ไม่ได้ขายนะคะเอามากินค่ะ อันนี้คือท่อนไม้เครื่องมือแกก็จะมีแค่นี้แหละ หินเจีย เครื่องตัดไม้พอได้ใส่ได้นั่ง อุปกรณ์คุณยายพุ่นน่ะ จักรยาน3คัน4คัน เตียงอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเองเด้อจ้ะเด้อ เตียงไม้ไผ่ เลย โต๊ะนี้แกก็ทำนี่แหละจะทำประมาณนี้แหละอีกสักอันหนึ่ง หาไม้แบบว่า อยู่น้ำงานนาที่เพิ่นบ่ใส่ <laughs> ไปแบกมาเฮ็ด ก็สวยก็หยางอยู่พอได้นั่งรับคงรับแขก คอยดูตอนเสร็จนะคะทุกคนจะสวยไหม จะเบิ่งฝีมือเด้อ โอเคค่ะขอบคุณที่กดติดตามนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันสำเร็จแล้วเนาะ อันนี้แกก็จะนั่งเกียร์เฮ็ดให้มันม้วนๆไปก่อน โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนที่เสร็จแล้วนะคะถ่ายให้ดูใหม่จ้า